สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเดือดบ้านนอกครับ ที่หันเป็นควันนี่เป็นคนไฟครับไม่ได้เป็นหมอกนะ ตอนนี้เป็นเวลาค่ำแลงแล้วครับ ปล่อยควายออกมาเล็มหญ้า กิน <laughs> กินหญ้าในเปียเลยเนี่ยไม่ได้เล็มครับ ปล่อยมันลุยป่าหญ้าเลย กินทุกอย่างครับ ควันมันลอยต่ำเพราะว่าอากาศมันกดลงมาครับ อุณหภูมิมันต่ำสักมืดนี่ก็จะมีน้ำค้างเหมยลงเมื่อเจ้ามานี่จะเปียกหมดเลยครับพญาหญ้านี่มันชอบเหมยครับ เกี่ยวหมดเลยไปหญ้าเนี่ยเปียเฮ้ยหญ้าแพงโกลาหญ้าให้เจือกขยับออกไปนอกคำน้อยครับเดี๋ยวสักกำจะไหลปิกละเพราะว่ามันจะกินมดลึงนะครับเมื่อกี้มีหินนักขนาดตอนนี้น่าจะโดนควันไล่ไปละเย็นๆนี่มันชอบครับ อยู่ได้เหมือนวันนี้ก็กล่องเข้าเซ็ตพอดีครับ แต่มันเซ็ตขำไปหน่อยย้ายลวดบตันครับ ก็เลยย้ายได้หมดเอียจริงๆว่าจะขยับออกไปชิดดอยหมดเลย ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ขยับไปไว้บนหมดเลยครับ ล็อกบนวิ่งบนหมดเลย ปล่อยห่านลงกินข้าวตกครับ บางทีควายมันหล่นลัด ควายงัว หล่นลัดลงตรงครับ ย่ำเข้า อากาศตอนนี้ก็อุ่นขึ้นมาหน่อยนึงครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า อากาศกำลังเย็นสบายครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา กำลังดีครับ ดูแม่กับลูกครับ เป็นหุ่นเดียวกันเลย ถุงท้องตอนน้อยนี่ก็จะล่ำอ้วนล่ำประมาณนี้นะครับ อ้วนล่ำสมบูรณ์ ถุงเงินมันได้อยู่ดีกินดีครับ อ้วนขนาด ไป บอกแล้วยัง หญ้าเนเปียชุดนี้ก็น่าจะมีอายุได้ถึงปีนี้แล้วครับ เอ้ย ปีหน้า ปีหน้าก็คงมาแตกหนอละ น่าจะตายแล้วครับ ถ้าเราปล่อยให้งัวให้ควายลงย่ำเก้ามัน ย่ำกอมันแล้วก็ แง่นกิน หนอมันเรื่อยๆมันจะตายครับ รวดตายไปเลย แห้งตายไปหมด หญ้าเนเปียนี่จะบ่ทนครับ เวลาโดนควายโดนงัวย่ำ จะบ่เหมือนหญ้าลูซี่ บ่เหมือนหญ้าแพงโกลาครับ มันเดี๋ยวนี้รอไอ้ตัวน้อยตุ้ยครับ ดูว่ามันจะ ทรงไหน ตอนนี้มันผอมอยู่ แต่เรื่อง กระดูกโครงสร้างนี่ ดีอยู่ครับ ถือว่าดีอยู่ ที่แม่นุนกินนี่มันจะย่าในเปียครับ เป็นเก้าแขมครับ แต่ก่อนน้ำห้วยมันท่วมแล้วก็ มันปัดเอาเก้าแขมในมะฮูมา สมัยก่อนนี่จะเป็นนาหมดครับ เป็นตรงเป็นนาหมดเลย ตามน้ำห้วยครับ แต่เวลาน้ำท่วมเอาก้อนหินขึ้นมา ก็เลยปล่อยให้เป็นสันนี่ครับ กันเวลาน้ำหลากเข้ามา มันก็สูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ เวลาน้ำปัดเอาหินมาผาขึ้นมา ปล่อยคำเดียวครับโล่งหมดเลย กินบ่กินดีๆนะ คิดตัว แถวนี้จะเป็นเจือกบดายบดายครับ แต่ฟังตั้งเหนือมันจะเป็นลวด แล้วก็ปล่อยไฟด้วย เวลามันนิสัยงัวนิสัยควายนี่ เวลาเขาล้อมเจือกล้อมลวดตึกไหน มันก็จะไปอยู่แถวนั้นครับ ถึงมันมีอย่างกินมันก็จะไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เพราะว่ามันหันหญ้าหันกงอยู่ตั้งเหนือเนาะ มันจะขึ้นไปครับ มันจะไปจอกันอยู่บนนั่น ผมก็เลยใส่ลวดแค่ด้านบนครับ ฝั่งนี้ถ้ามันขึ้นเหนือมาได้มันก็จะเลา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 ะลงมา แต่มันจะโดนไฟหมดเกือบทุกตัวแล้วครับ ตึงงอตึงควาย ตัวลึกๆก็โดนไปละกำในการน่าจะโดนไปแล้วครับ มันลืม เพราะว่ามันจะดมดมดมพอก่อน <laughs> เมินแล้วครับ มันมาโดนหลายเดือนละ ไม่ได้ใส่ไฟ ลวดอันเก่าอันเดิมนี่ก็เป็นขี้เมี่ยงครับ พวกไปหมดละ ต้องเปลี่ยนลวดชุดใหม่ครับเป็นควายยังตัวน้อยอยู่ครับ ไปกำ แต่ก็หันลูกออกมาหนึ่งตัวละ ปีหน้าก็จะออกมาแหมตัวหนึ่งอืมมันลืม มันลืม มันยังเอาตัวไปจี้เจือกอยู่ ต้องเอาของหลอกใกล้ๆลวดครับ นี่ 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 แสดงว่ามันยังมาโดนเตื่อ มันเลยบ่กลัว <laughs> ปอต่อ ปล่อยมากินกำเดียวบ่ได้ อื มันกินกันจริงจังครับควายนี่ มันจะบ่เดินเล่นครับ บ่เดินเล่นอย่างงัว ลากกินคือกิน มีให้กินมันจะกินอย่างเดียวเลย <laughs> มันจะบ่มีการเดินเล่นเดินต้วยกันเป็นต้วยก้นกันเป็นลุ่มลุ่มบ่มีครับ ปะของดีๆล้ำๆมันจะกินกันอย่างเดียวเลย งัวนี่จะ กว่าจะกินได้นี่ต้องเดินเป็นสิบรอบครับ กว่าจะจุกกินกัน กองข้าวกองนี่ก็จะเป็นข้าวกอขอหกครับ กองนี้เป็นข้าวเจ้า กองนี้เป็นข้าวเคี่ยวงู กองนี้จะเป็นข้าวกอขอหก ทางด้านบนจะเป็นข้าวกอขอหกหมดเลยครับ เป็นข้าวเหนียว กินล้ำครับ กินนวล กินล้ำ มันจะบ่เหนียวจน เหมือนแป้งครับ มันจะเหนียวนุ่มพอดีพอดี อาจจะไป ลักกินข้าวเปลือกครับ ข้าวยังมัดมาแล้วแต่เหลือตรงบนนี้น้อยเดียวนี่ จะมัดก็บ่มัด มัดเสร็จนี่ย้ายลวดขึ้นไปครับ มันผูก ฝั่งบนนั้นเสร็จหมดแล้ว วิ่งบนนั้น บ่เหลือเข้าแล้วครับ แต่จะมีต่อเพียง ที่มันแตกหนอมา มันเป็นข้าวคล้ายๆครับ หน่อข้าวครับ มันมีหญ้าคะน้าเต็มนี่ครับ มันหมดเลย ช่วงนี้ต้องแงนไว้ก่อน แงนหญ้าคะน้าไปก่อน <coughs> กากองข้าวกองนี่นี่มีมัดเพียงประมาณ พันขึ้นครับ มีพันขึ้นแน่นอน เพราะผมเป็นคนกองคนเดียวครับ กองสูงประมาณ สองเมตรปลายสามเมตรครับ กองนี้ มีประมาณพันมัดขึ้น สำหรับเพียงแห้งครับ ได้เก็บไว้ให้ควายอยู่ ควายให้งัวครับ เดี๋ยวจะไล่ควายปิกแล้วครับ มันอากาศเริ่มเย็นแล้ว แล้วมันก็กินอิ่มแล้วตัว ไว้ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามครับผม ไว้ปะกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ